เพราะ
และบังเอิญ
มีอะไรบอก
เป็นคนที่เปิดปากด้วย
เอาอันนี้ให้ค้างก่อนได้ไหม
จะได้เห็น
เอาเท้าชิดๆหน่อย เพราะ เอาเท้าชิดๆหน่อย
หน้าที่ทำอะไร
ทำไมล่ะเพคะ ท่านพ่อจะทรง
เพราะ
ฮะ
พวกมันมาเล่นขวางหูขวางตาทำไมล่ะ
เพราะ
อะไร
เมื่อ วันพ่อนะครับ
ป่านนี้คงไม่พาองค์เหนือหัวหนีไปไหนถึงไหนแล้วเหรอ
พ่อ
หืม
ทำไม
อะไรครับ
ทำอะไรกันอะ
ก็วันนี้มันวันพ่อ
อืมอะไรครับ
คืออะไรที่จะกราบพ่อ
นาทีก็กลับแล้วไง
กราบแล้วสองครั้งนี้
อ๋อ
พ่อไม่กราบ
เอาเดี๋ยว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 
อ๋อ
เอาดีๆนะพ่อ พ่อ
ยัง
โอ้ กินเร็วพ่อ
ลีลาเนาะ ลีลา
กาตามหุ่นลูก
สาม
แล้วรักพ่อไหมเนี่ยวันพ่อปีเนี้ย
รักครับ
แล้วจะทำไมเพื่อพ่อมึงเนี่ย
ทำให้ชีวิตพ่อแย่ลงครับดีขึ้นครับ
แล้วช่วยงานพ่อได้ยังเนี่ย
พรุ่งนี้
ฮะ ทำไมต้องผัดวันประกันพรุ่งด้วยอะ เริ่มตั้งแต่ตอนนี้เลยได้ไหม
ก็ได้ครับ
น้ำหมดอีกแล้ว
ได้ครับ
มากอดกันมา
พ่อจะ
เป็นเด็กดีของพ่อนะ
ครับ
ช่วยงานพ่อได้แล้วเนี่ย วันนี้ก็ไม่ไปกับพ่ออะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ไป
ครับ
ไปตีไก่กัน
ไปไปไป
พอจะเสวยได้ไหมเพคะ
ได้ ต้องได้สิ ในเมื่อทุกคนกินได้ เราก็ต้องกินได้นะ
จักรจี
กะจิ
จักรจี จักรจีมากอะบอ